วันนี้เอกาพามารีวิวเครื่องสกัดกาแฟ piccolino นะฮะ minimex piccolino รุ่นเล็กเนาะราคา 3,290 บาทซื้อมา 3 ปีแล้วนะฮะ ส่วนประกอบก็มีอะไรบ้างก็อันนี้จะเป็นที่ tamp กาแฟนะฮะ ที่ตักแล้วก็ที่ tamp กาแฟนี่จะเป็นบาสเกตนะฮะ เอาไว้สกัดกาแฟเป็นหัวสกัดนะฮะ จะมี 2 แบบเนาะแบบ 2ช็อตกับแบบช็อตหนึ่งเนาะถ้าไม่อยากกินเยอะก็กินช็อตเดียวนะฮะอันที่เอกาซ้ายมือก็จะเป็น2ช็อตเนาะเขาก็จะมีรูมีล็อกของเขาเนาะนี่ใส่เข้าไปตรงบาสเกตตรงนี้ นี่ อันนี้ไม่ใช่ที่แถมมานะฮะที่เป็นที่เอกาซื้อมาเองเนาะราคา 260 ที่ steam นมนะฮะเป็น pitcher เนาะต่อไปจะเป็น ในส่วนของตัว steam นมนะฮะมันจริงๆเขาจะมี พลาสติกเนาะหุ้มอยู่แต่เอกาทำหายไปแล้วสีดำๆนะฮะปุ่มก็จะมี 3 ปุ่มนะฮะปุ่มบนคือปุ่ม power ปิดเปิดเนาะปุ่มที่ 2 คือปุ่มไอน้ำปุ่มที่ 3 คือปุ่มสกัดกาแฟนะฮะเราจะต้องเปิดปุ่มแรกให้ขึ้นสีเขียวเอ้ยปุ่มแรกก่อนแล้วก็รอให้ปุ่ม 2 ขึ้นสีเขียวนะฮะ นี่ รอไปเรื่อยๆเนาะนี่ขึ้นแล้วนะฮะเพื่อนอันนี้คือพร้อมแล้วน้ำร้อนได้นะฮะ ขวามือกลมๆจะเป็นที่พ่นไอน้ำนะฮะความแรงก็แล้วแต่จะปรับเลย เนาะ นี่ แต่เผอิญว่าเอกาเนี่ย พอเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องกดปุ่ม2นะเป็นไอน้ำดูสัญลักษณ์นะ แต่เผอิญเอกาลืมเติมน้ำนะฮะต้องเติมน้ำก่อนเนาะส่วนที่เติมน้ำก็อยู่ด้านหลังแบบนี้นะฮะนี่ เขาจะได้ดึงน้ำได้เขาจะมีหัวดึงข้างล่างเนาะ เอาไว้ดึงน้ำขึ้นมาในการสกัดนะฮะโอเคเราก็จะเติมน้ำก่อน เติมน้ำเข้าไปเขาก็จะมีขีดให้ดูนะฮะ maximum นะฮะเพื่อน maximum คือเติมได้สูงสุดเนาะ นี่พอปลดเสร็จปุ๊บกดปุ่ม2แล้วก็ ทิ้งไว้สักพักนะฮะให้เขาแบบพ่นน้ำออกมาเนาะ นี่ใช้มา3 ปีก็ยังใช้ได้ปกตินะฮะแต่ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับ ตัว steam นมเนาะ ไอตัวที่เป็นเหล็กๆยื่นออกมานะฮะเขาก็จะชอบรั่วเวลาเราสกัดกาแฟทั้งๆที่เราไม่ได้ เปิดไอน้ำเนาะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะฮะเอกาใช้คุ้มซื้อมาตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วนะฮะช่วงพฤษภาปี 2561 เนาะ ก็เกือบจะ 3 ปีแล้ว โอเคแกก็จะใช้ตัวตักที่แถมมานะฮะสกัดกาแฟตักกาแฟเป็นเมล็ดคั่วบดเนาะอันนี้แล้วแต่ยี่ห้อเพื่อนๆใช้เลยเนาะ นี่กาแฟคั่วบดละเอียดเป็นกาแฟสดนะฮะใส่ประมาณ1กระบวยนะฮะ1บวก เนาะอันนี้คือ1ช็อต เพราะว่า ยังไม่อยากกินเยอะนะฮะ นี่เช้าวันจันทร์แสนสดใสเนาะบางคนอาจจะไม่สดใสก็ได้นะฮะเพราะว่า ไม่ได้กาแฟเนาะ ยังคุยกับใครไม่รู้เรื่องนะฮะถ้ายังไม่ได้กาแฟจากนั้นในการ tamp เนี่ย เราก็จะกดลงไปนะฮะ แล้วก็ทำความสะอาดแบสเกตไปนิดนึง แบบนี้ tamp เราก็จะจับ นิ้วโป้งเนี่ยกดลงไปนะฮะจะได้ไม่ปวดมือแล้วก็ ใส่ตามล็อกเลยเนาะ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ มันจะมีล็อกเพื่อนๆต้อง ให้เข้าล็อกก่อนนะฮะจากนั้นวางภาชนะที่เราต้องการใส่ ให้ตรงกับเป้านะฮะมันจะมีเป้า2เป้าอยู่ โอเค ก็จะมีน้ำออกมาเนาะ น้ำออกมาตรง steam นมด้วยนะฮะ อันนี้ หอมเลยนะเพื่อนๆ กดตรงหมายเลข3นะฮะตามสัญลักษณ์รูปกาแฟเลย นี่ กาแฟมีความหอมแล้วก็มีครีมมาเยอะมากๆเลยนะฮะนี่เป็นเอสเปรสโซ่นะฮะเอสเปรสโซ่แบบธรรมดาไม่ใส่นมไม่ใส่เอสเปรสโซ่ก็ไม่ใส่นมอยู่แล้วนะฮะ ก็ไม่ใส่น้ำตาลด้วยแต่ก็อร่อยนะฮะครีมมาเยอะดีต่อไปจะเป็นส่วนของ การ steam นมแต่เผอิญว่าเอกาไม่มีนมเอกาเลยใส่ น้ำเปล่าแล้วก็น้ำยาล้างจานนะฮะ นี่ใส่เข้าไปแบบนี้ กดเลยนะฮะหมุนตัวนี้แล้วก็ตอนแรกเรากดปุ่มที่2ก่อนปุ่มแรกเราไม่กดนะฮะเพราะกดไว้ทิ้งไว้แล้ว แล้วก็ หมุนมาเลยฮะหมุนให้สุด เราก็จะได้ ฟองนมที่ละเอียดนะฮะต้องเคาะก่อนเนาะแล้วก็ เทลงไปเลยนะฮะในกาแฟของเราเอาไม่ใช่นะฮะนี่ไม่ใช่นมจริงๆเนาะ พอเสร็จแล้วเราก็จะทำความสะอาดนะฮะเวลาเสร็จกิจแล้วเนี่ยเราก็จะปล่อยลมออกมาปล่อยน้ำออกมาเพื่อทำความสะอาดตัว steam นะฮะอันนี้จะเป็นกาแฟที่สกัดแล้วเนาะก็เคาะทิ้งไว้พอกหน้าก็ได้เนาะ นี่เสร็จแล้วนะฮะเป็นยังไงบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะวันนี้ไปแล้วฮะขอดื่มกาแฟก่อนบ๊ายบาย